สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ พี่น้องแฟนคลับทางช่องทุกทุกๆท่านนะคะ สวัสดีนะคะหลังหวยออกนะคะเนาะค่ะผู้กับผู้ใดโศกมานะคะก็ขอแสดงความยินดีนํนะคะเนาะตัวเลขแนวทางนะคะแต่ของปูหนึ่งศูนย์นะคะกับเขาชุดเต็มเนาะพี่น้องเนาะปูใหายสองสามออกสามสองนะคะ ผู้ใดที่ติดตามแนวทางชุดเต็มของปูนะคะเข้ากับมาเอาตองวดกันเลยนะคะหลังหวยออกนะคะเนาะค่ะมาโทรสัมภาษณ์ปูน้ำกันนะคะค่ะโทรไปแสดงความยินดีน้ำปูกันเนาะค่ะเนาะ อ่าว่าปูสิให้เฮานะคะตองวดเลยนี่เป็นตัวใดนะคะเนอกประกบคู่ว่าเป็นตัวใดสำหรับคนที่มักจุดเต็มของปูนะคะ ก็คงสิโศกสิมาน้ำปูนะคะเนาะค่ะเขามารับชมคลิปนี้แล้วนะคะ มักหรือว่าชอบนะคะ ก็ฝากกดติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับทางช่องนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเด้อค่ะสิได้บ่พลาดข่าวสารแนวทางจากทางช่องนะคะเนาะค่ะสำหรับพี่น้องคนใดนะคะ ที่สนใจครีมนะคะ 1 ชุดนะคะ รวมค่าจัดส่ง 500 บาทนะคะสำหรับคนที่เป็นสิวเป็นฝ้าหน้าไม่ขาวใสนะคะเนาะมีกระจุดด่างดำนะคะเนาะก็ add มาที่เบอร์นะคะ 0826844779 นะคะ เอาค่ะเพื่อเป็นการบ่เสียเวลานะคะ โทรสัมภาษณ์ปูนะคะ เอาแนวทางต่องวดกันเลยนะคะเนาะ
จังได้
การนมัสการค่ะปู
กราบนมัสการปู่
อ้าวเลื่อนพอนเลื่อนพอน
ค่ะ มาติดตามแนวทางชุดเต็มเฮ้าแม่ปูที่เขาสามสองสองสามนี่แม่ปู
จังได้ ที่มันมันมีผู้กะไว้คลิปให้สบาไปแล้วผู้บ่ได้เบิ่งของเจ้าของนี่เลขจุดเต็ม มันเข้าอยู่แม่นว่า
เขาค่ะ มีหลักฐานค่ะปู
นี่หลักฐานอยู่มันผู้บ่ผู้บ่ท่านได้เฮ็ดผู้บ่ได้จับไว้ของผู้
ค่ะ โตโตปูขีดเน้นให้พร้อมที่ปูสองสามสามสองนี่ปูขีดเน้นให้นำ
เด้
จ้ะ
ผู้ก็เริ่มนะผู้ก็บ่ได้เบิ่งนะผู้ขีดไปก็คือปล่อยไป
จ้ะ
มันจังเลขอันนั้นมันเลขเมืองนอกมันก็มาสวนกันมันก็เข้ากันกับผู้ก็ตามไปเลยแหละนะมันตามกันไป
ค่ะ ค่ะ ค่ะเลขลับเมืองนอกเฮากับเขาอีกเนาะปูเนาะเขาส้นกันพอดีเลยสองสามสามสองส้นกับตกปูเน้นไว้พอดี
อืมมันเข้าตึกมันเข้า สอง อืมบัดนี้ก็บัดนี้สิมาเอาเลขชุดเต็มติ
แม่นค่ะ ปูเอาชุดเต็มฝากผู้คนนั้นมักตามชุดเต็มของปูนี่แม่ปู
นี่ชุดล็อกเงินล้านบ่ทันเอาแม่นว่าท่านว่าเนาะ
บอค่ะ
แต่ว่ากันเขาคันผู้ใดอยากได้ให้เขาเจ้าคอมเมนต์มาขอเอาเนาะล็อกเงินล้านเนาะ
ค่ะ ค่ะปู
ล็อกเขาบนล่างนั่น
จ้ะ
สิมาเอาชุดเต็มแม่นว่าชุดนี้11คู่แม่นว่านี่
แม่นค่ะ เอาชุดเต็มยี่สิบเอ็ดคู่ค่ะปู
ผู้สิบอก อันนั้นโตโตตั้งมันเด้อหาเตียจับหาเตียเขาเจ้าอยากจับเอาสิเขียนเป็นสบายสิเขียนเป็นบ่เขียนบนใบ
ค่ะวิ่นแม่นบ่ค่ะปู
เขียนตารางไว้ เลขวินแต่ว่าเขียนเป็นตารางเฮ็ดเฮ็ดคือตาบอกฮอตนี่แหม
ค่ะปู
เขียนอันนั้นไปก่อนเขียนหนึ่งสามสี่ไปก่อนเขียนไว้หนึ่งสามสี่เขียนไปตามบกพัด
ค่ะ หนึ่งสามสี่ค่ะ ปู
หนึ่งสามสี่เขียนต่อกันไปเด้อ
ค่ะ
แล้วบ้านนี้ก็ก็มาขีดใต้หนึ่งสามสี่นี่ก็ขีดใต้หนึ่งสามสี่ไว้
ค่ะ
มันจะเป็นตาบกพัดพอดีมันว่าบ้านนี้ก็
ค่ะปู
บ้านนี้ก็ใต้หนึ่งสามสี่มาใต้หนึ่งมาก็เป็นหก
หกค่ะ
เป็นเจ็ด
เจ็ดค่ะ
เป็นแปด
แปดค่ะ
แล้วก็ขีดใต้หกเจ็ดแปดมา มันจะเป็นตาบกพัดพอดีมันว่าขีด
ค่ะปูแมนค่ะ
แล้วก็ขีดขีดบนหนึ่งสามสี่ไป อีกตัวในเส้นหนึ่งขีดสามเส้นมันว่า
ค่ะ ค่ะ
ก็ขีดมาขีดหกกับหนึ่งตรงกันลงมา
ค่ะ
สามกับเจ็ดตรงกันลงมา
ค่ะ
สี่กับแปดตรงกันลงมา มันเป็นยังทันเหตุเป็นว่า
ค่ะปู
ต้องเป็นนะเออแล้วบ้านนี้เอาศูนย์เลขศูนย์ไว้อยู่อยู่ข้างบนไว้หัวเลขสามมันจะเป็นเจ็ดโตพอดี
ค่ะ
นี่คือสูตรของมันแล้วนี่เด้อขันผู้จับให้แล้วขันไผบ่มักก็จับเอาเอง
ค่ะปู เป็นเจ็ดโตเนาะปูเนาะ
เป็นเจ็ดโตเออมันเป็นจังซี่ ลักษณะของมันเด้อ
ค่ะ
ถ้าผู้จับเก่งก็จับเอานะแต่ว่าผู้ที่จับให้ก็แบบนี้เด้อ
ค่ะ ค่ะปู
เอาเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดตาบักหับเฮ็ดอันตาบักฮัดถึกแล้วแม่นว่า
จ้าปู
เอาศูนย์เลยไม่หัวเลขสามก็เขียนจังซั่นละ
ค่ะ
มาแต่ละวันเลขมาแต่ละงวดมันสิบ่คือกันเด้อย่าไปเอาตัวเก่าเด้คันปู่มาบอกออกไปก็แกก็เอาไปเฮ็ดมันเฮ็ดบ่ถูก
จ้าปู
สูตรนี้สูตรนี้มันต้องออกซะเกินมันต้องจัก
ค่ะ
เอาบาดนี้จับคู่ให้
ค่ะ
มันสิมีตัวเน้นอยู่
ครับจะเฝ้าเน้นที่ปู
ที่บ่ทันเน้นติ
เน้น
บ่ครับ
ปล่อยไปซะเกินมันว่า
เน้นโลดเน้นโลด
ว่าเน้นนะเทียมันอัดมันเฮ็ดนะ
เน้นโลดปูให้เพื่อนได้ไปหาซื้อ
ประกบคู่ด้วยบ่ปู
ก็กูที่ว่านี่
ครับผม
จับคู่ให้แล้วดิเฮ็ดตารางให้ดินี่
ค่ะ
อันตัวนี้เฮ็ดเฮ็ดสูตรให้แม่สูตร
ครับ
มันซ้ำเลขเป็นเลขเคียงแต่ว่าให้เขียนเป็นตารางคือคือบอกสบาไปนี่แม่
ค่ะ
ครับ
เฮ็ดแล้วแม่นว่าอันนั้น
เฮ็ดเฮ็ดแล้วครับเฮ็ดแล้วครับ
เขียนแล้วแม่นว่าเอาจับคู่ให้บัดนี้จับคู่ให้แปดหนึ่ง
ครับ จับคู่
แปดหนึ่งค่ะ
แปดสี่
แปดสี่ค่ะ
แปดเจ็ด
แปดเจ็ดค่ะ
แปดศูนย์
แปดศูนย์ค่ะ
แปดสาม
แปดสามค่ะ
แปดหก
แปดหกค่ะ
หนึ่งสี่ใส่ลงมาเป็นหนึ่งสี่เขียนให้เขียนไปตั้งแต่ต่อกันตรงๆกันไปเด้อมันจังสิเป็นคือลูกแค้น
ค่ะ ค่ะ
หนึ่งสี่
ค่ะ
เขียนหนึ่งสี่ให้ตรงกับแปดหนึ่งเด้อ
ค่ะ
อ่าเรียงมากกะเรียงมากกะหนึ่งเกตตรงกับแปดสี่
ค่ะ
ยกคนละแถวมาหนึ่งศูนย์ตรงกับเกตแปดตรงกับแปดเกต
ค่ะ
หนึ่งสามนี่ตรงกับแปดศูนย์
ค่ะ
หนึ่งหกนี่ตรงกับแปดสาม
ค่ะ
มันสิมาอยู่ที่แค่นี้เอามาในแถวที่สาม
ขายาวเลยปู
สี่เข้าใจแล้วว่าการเขียน
เมนค่ะ
ครับ
มันจะเบิ่งง่ายสี่เกต
สี่เก็ดค่ะ
สี่ศูนย์
สี่ศูนย์ค่ะ
สี่สาม
สี่สามค่ะ
สี่หก
สี่หกค่ะ
เจ็ดศูนย์มานี่ลงมาแถวใต้
เจ็ด ค่ะเจ็ดศูนย์ค่ะ
เจ็ดศูนย์ลงมาแถวใต้เจ็ดศูนย์
ค่ะ
เจ็ดสาม
เจ็ดสาม
อันเขียนเรียงลงมาฉันมันจะมึงไงที่จังว่าไล่ตา
ค่ะ
ครับ
บานี้เจ็ดหก
เจ็ดหกค่ะ
เจ็ดหกบานี้มาจบอยู่แค่เจ็ดหกบานี้ก็ลงมาไหมลงมาใต้อีก
ค่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้ามันมีหกแถว
ค่ะ
มานี่ก็ศูนย์สาม
ศูนย์สาม
ศูนย์สามศูนย์หก
ศูนย์หก
สามหก
สามหกโอเคค่ะ
บานี้ตัวเน้นมันสิบอกเด้อเอาตัวตรงกันกับตัวเสียงเด้อเข้าใจว่า
ค่ะ
เริ่มแรก เริ่มแรกตัวตรงกันคือ ตัวเน้นไปก่อนหนึ่งหก
เน้นหนึ่งหก
เน้น เน้นหนึ่งหกกับหนึ่งเจ็ด
เน้นหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดค่ะ
มันสิเสียงกันจะเห็นว่าเห็นขันเขียนตารางแต่มันจะห้อยมันว่า
ค่ะค่ะ ค่ะแม่นค่ะ
ครับ
บานี้
ปู
หนึ่งหกหนึ่งเจ็ดบานี้กะบานี้ขันมันจับจุดนั้นมากกะสามหกบานี้
สามหกค่ะ
สามหกตัวนี้เออบานี้กะ มันขันตัวบ่มีก็คือบ่ก็คือบ่เน้นเลยมันว่าสามหกกันกันหกเจ็ดนี่มาทางนี้มันบ่มีมันว่า
ค่ะ
บ้านจัดตัวเดียวเลยสามหกอ่ะไปตัวเน้นเด้อขีดไตไปเด้อ
ค่ะปู
ครับ
แล้วบ้านนี้เออแล้วก็บ้านนี้ก็เจ็ดสามสามเจ็ดนี่มันมีมันมีเจ็ดสามกับเจ็ดสามลงไป
ค่ะเจ็ดสาม
ครับ
เขาตารางล็อกมันมันจะเป็นมาอย่างสั้นแต่ว่า
ค่ะปู
แล้วบ้านนี้ก็ศูนย์นี่มันอยู่บนก็ศูนย์สามตัวหนึง
เอาค่ะพี่น้องคะหลังจากที่รับชมรับฟังแนวทางตัวเลขจากปูหนึ่งศูนย์มาเป็นที่เรียบร้อยนะคะเนาะอ่ะพี่น้องมักนะคะ พี่น้องชอบนะคะ แคปหน้าจอไว้พิจารณานะคะสำหรับแนวทางชุดเต็มของปูนะคะวันที่ผ่านมากับเขาตัวที่ปูเน้นให้นะคะก็คือนะคะสองสามสามสองเนาะพี่น้องเนาะค่ะผู้ใดติดตามนะคะ ชุดเต็มของปูกับสีโศกสีมานกันนะคะงวดนี้นะคะ ปูก็เน้นให้ตองงวดเลยนะคะ เอาลองไปพิจารณาเบิ่งนะคะเนาะเป็นแนวทางนะคะ ค่ะสำหรับพี่น้องคนใดที่เขามารับชมคลิปนี้นะคะ มักหรือว่าชอบนะคะ ฝากกดติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับทางช่องนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเด้อค่ะสิได้บ่พลาดข่าวสารแนวทางเนาะค่ะเนาะค่ะ สุดท้ายนี้ขอลาพี่น้องไปก่อน สวัสดีค่ะ